เวลาเดินผ่านโซนเครื่องสำอาง ปกติก็ชอบหยิบชอบลอง test ไปเรื่อยๆ แล้วก็คิดว่าถ้าเรามีแบรนด์ของเราเองก็คงจะดีเนาะ แต่บางทีก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดี พอเริ่มคิดบ่อยขึ้น เลยหาข้อมูล เตรียมงบ เก็บไอเดียแพ็กเกจจาก Pinterest แล้วก็search หาโรงงานว่าทำที่ไหนดี เพราะเราก็ค่อนข้างเรื่องเยอะอยู่พอสมควร จนไปเจอกับเว็บโรงงาน Wise Plus Grow ที่เราดูแล้วก็มีข้อมูลสารสกัดเยอะพอสมควร มีtrick การตลาด เพจก็น่าสนใจ ก็เลยลองโทรไปคุยดู ทางโรงงานก็แนะนำว่านัดคุยผ่านซูมกันได้ เดี๋ยวเขาเอาตัวอย่างให้เราดู หรือจะเข้ามาคุยที่โรงงานก็ได้นะ ซึ่งเราใจร้อนเลยขอนัดคุยผ่านซูมดีกว่า โดยในวันที่นัดซูมก็จะมีพี่ๆทีม R&D แล้วก็มีทีมการตลาดเข้ามาช่วยแนะนำเรื่องข้อมูลการผลิต เรื่องงบประมาณ เรื่องสารสกัดใหม่ๆ แถมพี่ๆอธิบายได้ละเอียดเข้าใจง่ายมากๆ เราเองในฐานะมือใหม่ในวงการนี้ ก็ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองมากขึ้นตามไปด้วยเลย ใครที่เริ่มต้นอยากทำแบรนด์แล้วยังไม่มีไอเดีย หรือไม่รู้จะเริ่มยังไง ก็ลองทักโรงงานพี่ๆ Wise Plus Grow บอกเลยว่าทุกอย่างจะ so easy ขึ้นเยอะ กลับบ้านแบบ happy เตรียมตัวมีแบรนด์ของตัวเองได้เลย